โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์เกมมิ่งกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่แล้ว วันนี้พี่ก็มากับกิจกรรมเข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองเป็นกิจกรรมปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นั่นเองที่นำเข้ามา ใหม่ ซึ่งสกินนี้พี่มีแล้วนั่นเอง แต่ก่อนไปดูก็ฝากน้องๆกันกดไลค์กด sub กดติดตามกดแล้วหนึ่งติดตามกันด้วยนะผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นั่นเอง ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะผมแต่ก่อนไปดูก็เรามาดู กิจกรรม top up กันก่อนดีกว่านะผมก็คือ top up วันนี้เข้ามา จะมีสองไอเทมด้วยกันนะผมก็คือชิ้นแรกจะเป็น ทางด้านของสกินระเบิดนั่นเองระเบิด อหังการนั่นเองก็คือเติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรรับไปเลยนะผมเข้ามาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนา จนถึงวันที่หกเมษายนเลยนะผมก็ สำหรับใครไม่มีก็อย่าลืมเข้าไปเติมกันได้และนี่นะผมก็คือเติมครบ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรหรือว่า สองพันหกร้อย รับไปเลยนะผม อ่ากล่องดวงใจ แบบชักโครกนั่นเองอือ ทองคำด้วยนะ ก็คือไม่ต้องกลัวนะผมก็ top up อันนี้นะผมก็ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนกันเลยทีเดียวนะผม
Okay.
ก็เดือนหนึ่งเออเดือนหนึ่งน้องๆเติมไป กันกี่เพชรหรือว่าเติมมากอยู่แล้วก็ได้เลยนะผมเฮ้ยไม่ว่าจะเป็นเติมทีละนิด สะสมไปเรื่อยๆก็น่าจะได้ และนี่นะผมก็คือกิจกรรม สายฟรีนั่นเองก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่งเมษายนจนถึงวันที่สิบหกเมษายนกันเลยนะผมกิจกรรมก็สิบหกวันสิบหกคืนเออ เข้ามาจัดกันได้ เดี๋ยว กิจกรรมเดี๋ยวพี่ก็จะมาบอกอีกทีนะผมว่า วันนี้เป็นกิจกรรมของอะไรเอ้ย วันนี้วันที่หนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมรับตัวละครฟรีนั่นเองก็คือสำหรับน้องๆยังไม่มีตัวละครไหนก็สามารถเข้ามาเล่นแบบเช่าได้เออมันให้มันให้เช่าอ่ะ เนี่ยเห็นไหมวันที่หนึ่ง เมษายนและวันที่สองก็คือ รับฟรีนะผมสกินฟาร์มาส เบบี้ชักนั่นเองหรือว่าอีกไอเทมหนึ่งก็คือชุด ของวันสงกรานต์นั่นเองใช่ปะน่าจะใช่แหละเป็นชุดของผู้หญิงนั่นเองเฮ้ยและต่อมาก็คือวันที่สี่ รับไปเลยนะผมบัตร สุ่ม อีโว จำนวนสามใบแล้วก็บัตรสร้างห้องหนึ่งใบและที่สำคัญคือชุด ผู้ชายนั่นเองใส่ได้ทั้งชายและหญิงเป็นเสื้อนะเป็นเสื้อเฉพาะเสื้อเออ และต่อมาก็คือวันที่ แปดนั่นเองวันที่แปดก็เป็นทางด้านของกิจกรรมท่าปักธงแคลนนั่นเองรับฟรีเลยนะผมสำหรับคนที่มีแคลนแล้วก็สร้าง ทีม ไปลงไปเล่นกันเออแล้วก็จะได้ท่าปักธงแคลนนั่นเองแล้วก็วันต่อมาคือ วันที่เก้าจนถึงวันที่สิบหกก็คือรับสกินคาตานะ แบบฟรีๆเลยนะผมสกินคาตานะแล้วก็กล่องดวงใจนั่นเองเป็นธีมของวันสงกรานต์เออ และที่สำคัญที่สุดก็คือวันสุดท้ายนั่นเองก็คือวันที่ สิบจนถึงวันที่สิบหกนั่นเองนะผมก็คือทางด้านของกิจกรรม เข้ามาเล่นเพื่อรับกล่องสุ่มสกิน ปืนนั่นเองนะครับผมนี้ เห็นไหมน้องๆ ถ้าน้องๆสังเกตก็จะมีแบบ หก สกินด้วยกัน ถ้าไม่รวม อ่า ซองควงนะ ก็หก สกินด้วยกัน เออ สามารถเข้ามาสุ่มกันได้ เล่นให้ครบ แล้วก็รับกล่องแบบฟรีๆกันไปได้เลยนะผม และที่สำคัญก็คือนี่ ถ้าน้องๆสังเกตหรือว่าอ่านดีๆก็คือ จะมีของแจกแบบพิเศษนะผม ก็คือเสื้อ ผู้ชายนั่นเอง นี่ที่หัวมุมตรงนี้นั่นเอง ข้างล่างขวามือ เอ้ย จะแอบสุ่มแจกให้น้องๆนะผม น้องๆต้องเข้ามาเล่นบ่อยๆ ถึงจะรู้ว่า กิจกรรมเสื้อนี้จะมาแอบแจกวันไหนนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นวันที่ สี่ หรือว่า สิบเอ็ด ประมาณนี้ เอ้ย ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะผม ไม่ต้องเข้ามาเล่นกิจกรรมกันได้ก็เข้ามา เล่นกันทุกวัน เดี๋ยวกิจกรรมมาก็ น่าจะขึ้นให้น้องๆดู หรือว่าน้องๆคนไหนแบบว่าพี่ผมขี้เกียจเล่นแบบทุกวัน เดี๋ยวพี่ก็จะมา ทำคลิป บอกนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามตั้งไว้ และนี่นะผมก็คือ ตู้ Evo เอ็กซ์ เอ็ม แปด Damage แรงนั่นเองนี่ ซึ่งสกินนี้พี่ก็มีแล้วนะผม พี่ก็แนะนำสำหรับคนที่ไม่มีสกิน เอ็กซ์ เอ็ม แปด สกินนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ ไม่มี เอ้ย ไม่ว่าจะเป็นสายเติมหรือว่าสายงบน้อยก็สามารถเข้ามาจัดกันได้ สกินนี้พี่น่าจะมีกระเป๋าแล้วนะ เอ้ยใช่ พี่ก็มีกระเป๋าแล้วแต่มันขึ้น ไม่มี เอ้า อันนี้พี่ก็งงเหมือนกัน ใช่ปะ อันเดียวนะ อันเดียวกัน เอ้ย ซึ่งสุ่ม สะสมสุ่ม ห้าครั้งเพื่อรับสกินกระเป๋าเมื่อกี้นะผม มา ตอนนี้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ของพี่ก็อยู่เวลสามนั่นเอง เวลหนึ่งก็ประมาณนี้ เวลสอง เอฟเฟกต์สังหาร เฮ้ย ไม่ใช่ เวลสองก็คือแถบชื่อสังหาร เออ จะเป็นแบบสายฟ้าประมาณนี้ เวลสามก็เป็นโมเดลใหม่ เวลสี่ก็อัปเดตสถานะของปืนนั่นเอง ก็คือ damage สอง อัตราการยิงหนึ่ง และลดความเร็วในการ reload นั่นเองนะครับผม ก็ลดหนึ่ง ไม่เป็นไรมากหรอก เพราะว่ามันมีอัตราการยิงอยู่ ก็ตอบโจทย์นะครับผมสำหรับ สายเติม เอ้ย เข้ามา ส่งมาได้ พี่ก็สะสมไปเรื่อยๆ หวังว่าสักวันหนึ่งก็น่าจะเวลเจ็ดทุกกระบอก เออ ถึงจะช้าไป ช้ากว่าคนอื่น เนี่ย พี่ก็มี เอ เค เวลเจ็ดกระบอกหนึ่ง อันนี้ก็สกาเวลสี่ ต่อมาก็คือซองยาว ซองยาวของพี่ก็ เวล เวลห้าไหม ซองยาวของพี่ก็ อ่า โอเคนะผม ก็เวลห้านะผม รออัพเป็นเวลหกนั่นเอง ส่วน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก็คือเวลสามนั่นเอง ต่อมาคือ ยู เอ็ม พี เวลสี่ และ ฟาร์มัส เวลสาม เอ็ม พี ไฟว์ เวลสาม ไอ้ เอ็ม โฟร์ เอ็ม วัน ก็เวลสอง อันนี้หมัด แล้วก็ เอ เอ็น ทอมสัน พี่ไม่สุ่มนั่นเอง เพราะว่าพี่มีสกินดีอยู่แล้ว เอ้ย น้องๆก็ไม่ต้องตามพี่ก็ได้ที่พี่ต้องเก็บทุกกระบอกเพราะว่าพี่ยังไม่มีสกินดีนั่นเองเอ้ย แต่ว่ามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด กระบอกนี้ก็หมดตู้ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเพชรนั่นเองประมาณนั้นแหละเออไม่ถึงพันหกพันห้า หรือว่าน้องๆคนไหนดวงดีก็ข้าวเพชรแรกก็น่าจะออกนะครับผม ย้ำนะดวงดีนะเออสุ่มตู้นี้ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะผมเพราะว่ามันจะได้กล่องดวงใจแล้วก็ สกินแอร์บอร์ดไปด้วยนะผมหรือว่าน้องๆคนไหนดวงดีอีกก็สามารถเข้ามาเปิดกล่องนี้ได้สกิน วี เอส เอส หรือว่า สกินฟาร์มาสก็เป็นได้นะผมเออ ก็อยู่ที่ดวงน้องๆเออว่าจะดีแค่ไหนนั่นเอง <laughs> กิจกรรมตู้นี้ก็เหลืออีกยี่สิบเก้าวันอุ้ยนานอยู่นะเดือนหนึ่งตีว่าเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็สามารถสะสมได้ มันน่าจะหมดพร้อมกับไอ้ กล่องดวงใจ ไอ้ชักโครกทองคำนั่นแหละเออ นี่ก็เก้าสิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า หนึ่งสี่เก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า และ สี่เก้าเก้า นั่นเองก็รวมประมาณก็พันห้านั่นแหละเอ้ยที่พี่จำได้นะ พี่ไม่ต้อง ขึ้นให้ดูนะว่ามันกี่เพชร ก็ ถามพี่ได้พี่ผ่านมาแล้วเออ <laughs> ก็พันห้านั่นแหละ แต่ของพี่ไม่เหมานะหรือว่าเหมาวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไปดูกันได้ในคลิปที่ผ่านๆมาเออ สำหรับน้องคนไหนที่สุ่มไปแล้ว สกิน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ดีไหมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะผมหรือว่าคนไหนแบบว่าดวงดี มาขิงพี่หน่อยละกันเออว่าออกกี่เพชร โอเค แล้วก็กิจกรรมสายฟรีก็อย่าลืมเข้าไปจัดเข้าไปเล่นกันได้นะผมโอเคสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าคลิปไหนมาก็รอชมกันต่อๆไปนะผมไปละ